ปัญหาใหญ่ของคนที่ไม่ยอมเก่งคนสักที คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้ากับทีมและแนะนำทีมให้พัฒนาอย่างไรครับ เป็นผู้นำเมื่อพร้อมครับ คุณรู้อะไรไหมจากประสบการณ์ที่โอมโค้ชคนมาหลายพันคน แล้วก็เทรนคนมาหลายหมื่นคน ผมเจอว่าคนหลาย ๆ คนที่เก่งในเรื่องงานกับสอบตกในเรื่องคนครับ คือเขาไม่รู้จะเข้าหาคนยังไงทำงานไปลูกน้องเกลียด บริหารงานไปทีมงานไม่รัก เขาไม่รู้ครับว่าจะต้องเข้าไปนั่งอยู่ในใจของทีมงานยังไง ผมจะบอกให้นะครับว่าปัญหาหลักๆ เลยคือเขาขาดความเข้าใจสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า มนุษย์ครับ การเก่งเรื่องทักษะคนเลยกลายเป็น skill set ที่สำคัญมากสำหรับการเติบโตในองค์กร หรือแม้แต่การเป็นผู้บริหารที่ดีคุณว่าจริงไม่จริงครับ แล้วถ้าคุณเห็นว่าจริงนะครับ ตัวโอมเองอยากจะแนะนำเทคนิคง่ายๆก่อนเลย 3 อย่างครับ 1 ครับ คุณต้องเลิกตัดสินคนก่อนครับคำว่าเลิกตัดสินคืออะไรครับ อย่าคิดว่าทุกคนจะเป็นเหมือนคุณ อย่าคิดว่าทุกคนเชื่อเหมือนคุณ และอย่าคิดว่าทุกคนมีค่านิยมเหมือนคุณครับ สิ่งนี้คุณจะตกผลึกได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาท หรือการทำงานของมนุษย์หนึ่งคนในฐานะมนุษย์สองครับคือการที่คุณนั้นเวลาสื่อสารอะไรกับใครกรุณาครับทวนประโยคของเขานิดนึง เพราะสมองมนุษย์ครับมันจะมีกระบวนการที่เรียกว่าฟิลเตอร์นะครับมันจะบิดเบือนข้อมูลครับตามประสบการณ์ในอดีต ดังนั้นคุณพูดอย่างหนึ่งเพื่อนของเราทีมงานของเราอาจจะรับสารอีกแบบหนึ่งทำให้การสื่อสารมันเพี้ยนไปหมดเลยครับ และ 3 ครับสุดท้ายเลยนะครับคือการที่คุณจะต้องแนะนำคนให้เป็นด้วยการใช้เทคนิค feed forward ครับ feed forward นะครับคือการที่แนะนำหาหนทางในการพัฒนาต่อครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าคุณ feedback คนคุณจะจิ้มไปที่ปัญหาเช่น น้องช่วงนี้น้องปากเหม็นนะแต่ในขณะที่จะเป็น feed forward ครับจะเป็นช่วงที่คุณบอกเลยว่าเอ้ยน้องพี่ว่าเราเอาลูกอมติดตัวไหมเวลากลิ่นปากหอมเนี่ยลูกค้าน่าจะประทับใจกว่า พวกนี้ครับเป็นศาสตร์และศิลปะของการสื่อสารและการโน้มน้าวที่คุณเองถ้าได้เรียนรู้ คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ฟังมาถึงตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองจริงจังนะ ในเรื่องของการเข้าใจคน ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะเพิ่มบารมีในตัวเองนะครับ เป็นคนที่สามารถ connect กับผู้คนแล้วผู้คนรักคุณได้มากขึ้น สร้างเสน่ห์ในตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ผมเรียนเชิญครับว่าคุณควรจะมาศึกษาโปรแกรมนี้ครับ People Mastery ครับ หลักสูตร People Mastery นะครับเป็นหลักสูตรที่ถอดออกมาจากศาสตร์ของ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming ครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากมาตรฐานสากลจาก American Board of NLP และตัวคุณเองครับ ถ้าคุณลงทะเบียนมาเรียนด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกัน 2 วันเต็มๆข้นๆครับ กับการเรียนรู้ตั้งแต่การอ่านภาษากาย การอ่านแววตา การสนิทกับคนอื่นได้ ภายในระยะเวลาสั้นๆ ศาสตร์ของการสื่อสารและโน้มน้าวแบบทรงพลัง แบบที่นักสะกดจิตบำบัดเขาใช้ในการโน้มน้าวผู้ป่วยเลย ศาสตร์นี้นะครับไม่ได้เปิดสอนที่อื่นบ่อยนะครับและผมบอกเลยว่าหลักสูตรนี้ปีนี้คนลงกันเยอะมากครับ ให้โอกาสตัวเองครับ ลองมาศึกษาด้วยกันกับหลักสูตรนี้ที่ชื่อว่า People Mastery ครับ ถามข้อมูลก่อนเลยครับ กดลงทะเบียนเข้ามา แล้วเดี๋ยวทีมงานของโอมจะให้ข้อมูลกับคุณ และผมสัญญาครับ ว่า 2 วันนี้จะพลิกวิธีการใช้ชีวิตของคุณกับคนคนอื่นในชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลาสครับ สวัสดีครับ